สวัสดีครับผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีกันย์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันย์มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีกันย์ ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชาวราศีกันย์เป็นคนธาตุดินครับมีดาวพุธเป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนกุมภาพันธ์ดาวพุธยังสถิตอยู่ในภพปุตตะ และมีตำแหน่งเป็นคู่สมพลครับ เรียกได้ว่าชะตาของคนราศีกันย์นั้นค่อนข้างจะโดดเด่นอาจจะสวนทางกับสถานการณ์โควิดในช่วงนี้ แต่ท่านอาจจะสังเกตได้ครับ ว่าดวงของคนราศีกันย์นั้นมีแนวโน้มและมีหนทางที่ดีขึ้นจากเดิม และทิศทางของคนราศีกันย์ก็จะเป็นเช่นนั้นครับและสืบเนื่องมาถึงเดือนกุมภาพันธ์นี้ตำแหน่งดาวหลายๆดวงครับจะบ่งบอกถึงความโชคดีของคนราศีกันย์ โดยเฉพาะเกี่ยวกับด้านการเงินครับ ดาวหลายดวงไปตกอยู่ในภพปุตตะครับ เป็นภพที่เกี่ยวกับการลงทุนรวมไปถึง ผลลัพธ์ที่ดีเกี่ยวกับการลงทุนของคนราศีกันย์ แต่ดาวพระศุกร์จรไปเจอดาวเสาร์ครับซึ่งอาจจะเป็นคู่ศัตรู อาจจะมองถึงค่าใช้จ่ายในเดือนนี้แต่อย่างไรอาจารย์ก็มองว่าคนราศีกันย์ท่านมีจ่ายแน่นอนครับ และเงินจะเข้าค่อนข้างมากในเดือนนี้ด้วย สำหรับคนราศีกันย์ที่กำลังรอข่าวดีครับในเดือนนี้โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์จะมีข่าวดีเข้าหาคนราศีกันย์มันจะเกี่ยวกับด้านการงานและด้านการเงินโดยตรงครับ ในเดือนนี้มีดาวดวงใดย้ายกันบ้างครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ดาวอาทิตย์ จะโคจรเข้าสู่ราศีกุมถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกันย์ นี่คือภพอริครับ ดาวอาทิตย์มาจากภพวินาศของคนราศีกันย์ ลบกับลบจะส่งผลดีต่อคนราศีกันย์ครับ เพราะดาวที่มาจากภพวินาศจะไปตกอยู่ในภพอริและมีตำแหน่งเป็นประด้วย ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคนราศีกันย์จะถูกทอนกำลังและลดลงเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ในภพอรินี้ครับ ในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีกุม ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกันนี่คือภพอริครับ การเงินของคนราศีกันจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น เพราะดาวศุกร์จะไม่จรร่วมกับดาวเสาร์ที่ตกอยู่ในภพปุตตะครับ การเงินของคนราศีกันจึงมีทิศทางที่ดีขึ้นจากเดิม เพราะรายจ่ายของท่านจะลดลง ดวงสุดท้ายที่มีการโคจรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั่นก็คือดาวอังคารครับ ดาวอังคารจะโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภ ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีกัน นี่คือภพสุภะ มีตำแหน่งเป็นราชาโชคครับ และจรไปร่วมกับดาวพระราหู มีตำแหน่งเป็นคู่ธาตุลมด้วย ดังนั้นในช่วงปลายเดือนครับ ข่าวดีต่างๆที่คนราศีกันกำลังรออยู่ จะส่งผลดีและอยู่ในทิศทางที่ดีต่อคนราศีกัน เดือนนี้ดาวจรเพียง3ดวงครับ แต่ดาวหลักสำคัญยังอยู่ในตำแหน่งเดิม ดาวพฤหัสบดีดาวพระเสาร์ยังตกอยู่ในภพปุตตะ ดาวพระราหูยังสถิตอยู่ในภพสุภะของคนราศีกัน ทั้งหมดนี้คือดาวจรที่มีการโคจรในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ส่งผลต่อการทำนายดวงของคนราศีกัน อาจารย์ก็จะขอเริ่มทำนายดวงโดยที่จะเริ่มจากด้านการงานครับ การงานในเดือนนี้ของคนราศีกัน ถ้ามองถึงความมั่นคง และงานของท่านยังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างดีครับ แต่ในเดือนนี้ครับ งานของท่านจะค่อนข้างมาก เรียกได้ว่าถ้าเป็นธุรกิจ งานท่านจะเข้าครับ งานบริการจะได้ผลค่อนข้างดี แต่จะบอกได้เลยครับว่า เดือนนี้คนราศีกันจะค่อนข้างเหนื่อยครับ เพราะงานจะเยอะ ภาระงานจะค่อนข้างมาก แต่ผลลัพธ์ค่อนข้างดี ถ้ามองถึงตัวเงินนะครับ ในเดือนนี้ก็มีปัญหาที่ต้องแก้ไขครับ อาจารย์มองว่าปัญหามันอยู่ที่บริวารและลูกน้องของคนราศีกันนะ ดังนั้นควรต้องบริหารให้ดี เดือนนี้คนราศีกันคงต้องเตรียมตัวเพื่อสู้กับความเหน็ดเหนื่อยนะครับ อาจารย์มองว่ามันจะเหนื่อยกายครับ แต่อย่างไรก็เป็นช่วงตักตวงที่เกี่ยวกับงานของคนราศีกัน เพราะจะมองถึงความก้าวหน้าเกี่ยวกับด้านการงานได้อย่างพอสมควรเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนไปแล้วครับ การงานของคนราศีกันจะค่อนข้างโดดเด่นมาก การเงินในเดือนนี้ครับ เรียกว่าค่อนข้างดีนะ แต่รายจ่ายของคนราศีกัน อาจารย์บอกได้เลยครับว่าค่อนข้างมาก แต่เดือนนี้เงินจะเข้ามามาก และท่านจะมีเงินจ่าย รวมไปถึงบางท่านถึงขั้นจ่ายหนี้สินได้เลยทีเดียวครับ จะมีเงินเข้ามาสู่คนราศีกันย์ให้คนราศีกันย์ได้จับจ่ายใช้สอย ดังนั้นในเดือนนี้ครับเงินจะเข้ามามาก ดังนั้นคนราศีกันย์ควรต้องระงับสติอารมณ์นะครับ โดยอย่าใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น เงินอาจจะมาในหลายรูปแบบครับ และในบางรูปแบบอาจจะมาจากการกู้หนี้ยืมสิน หรือบางท่านจะได้รับอนุมัติเงินกู้ในช่วงนี้ ถ้าเป็นไปได้ครับมิควรใช้เงินเกินตัวหรือสร้างหนี้เพิ่ม เพราะอาจจะมีปัญหาด้านการเงินในอนาคตได้ แต่โดยรวมเดือนนี้เงินเข้าสู่ระบบเข้าสู่มือท่านแน่นอน รายจ่ายที่มีมามากครับ สาเหตุมาจากดาวการเงินของท่านจรไปร่วมกับดาวเสาร์ครับ และมีตำแหน่งเป็นคู่ศัตรูซึ่งกันและกันทำให้มีเกณฑ์ต้องจ่ายเงินก้อนด้วยในเดือนนี้ มาถึงด้านความรักในช่วงนี้ของคนราศีกันย์ครับ ความรักของคนราศีกันย์ในช่วงนี้เริ่มจะมีคนเข้าหาท่าน และตัวท่านเองก็จะรู้สึกแปลกๆครับสำหรับคนโสด เรียกได้ว่าความรักเริ่มเข้าโจมตีคนราศีกันย์แล้ว ช่วงนี้ความรักแสนจะสุขใจเลยครับ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นวัยใด ในช่วงนี้ความรักเริ่มจะส่งผลดีต่อคนราศีกันย์ และส่งเสริมเกี่ยวกับทั้งด้านการงานและด้านการเงินด้วย ดาวความรักเริ่มกลับมามีกำลังอีกครั้งครับ เมื่อดาวพระอาทิตย์เข้ามาจรร่วมกับดาวพฤหัสบดี มีตำแหน่งเป็นคู่มิตรใหญ่ ความรักของท่านค่อนข้างสวยครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรักนี้ มาถึงด้านสุขภาพของคนราศีกันย์ครับ โดยรวมแล้วอาการเจ็บป่วยอาจารย์ว่าเล็กน้อยนะ ดวงของท่านกำลังดี แต่งานในเดือนนี้ค่อนข้างหนักนะครับ ดังนั้นควรที่จะหลีกเลี่ยงการยกของหนักหรืองานที่มันค่อนข้างหนักเกินกำลังท่านไป เพราะมีเกณฑ์ที่จะปวดแขนปวดขาปวดหลังครับในเดือนนี้ และสำหรับผู้อาวุโสหรือผู้ที่มีอายุค่อนข้างมากนะครับ ในเดือนนี้ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการเดิน อาจจะมีโอกาสหกล้ม และนำมาถึงอาการเจ็บปวด ร่างกายของท่านอาจจะไม่สู้ดีในช่วงนี้ครับ มาถึงด้านสุดท้ายครับ นั่นคือด้านโชคลาภของคนราศีกันย์ หลายๆ ด้านในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีโชคนะครับ รวมไปถึงเกี่ยวกับด้านการเสี่ยงโชคด้วย ในเดือนนี้ครับ บางท่านในราศีกันย์ที่เกิดในทักษะดีๆ เกิดในวันอังคารวันพฤหัสบดีอาจจะได้โชคใหญ่ครับ มีลาภเกี่ยวกับด้านการเงิน มีโชคเดินเข้ามาหาท่าน ดังนั้นอย่าปฏิเสธนะ ถ้าใครนำโชคเข้ามาหา เลขมงคลในเดือนนี้ของคนราศีกันย์ได้แก่หมายเลข 46 และหมายเลข 48 ครับ ในเดือนนี้ค่อนข้างดีหลายๆด้านนะครับสำหรับคนราศีกันย์ แต่ปัญหาอาจจะเกิดจากบริวารและลูกน้องของท่าน รวมไปถึงการที่ใช้จ่ายเงินอย่างเกินตัวนะครับ เพราะในเดือนนี้เงินจะเข้าหาท่านครับ โดยรวมแล้วดวงของคนราศีกันย์ในเดือนนี้ เรียกได้ว่าค่อนข้างดีนะครับ ดังนั้นอาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้กับแฟนคลับ ชาวราศีกันย์ของช่องสุริยะโหราทุกท่าน ในเดือนกุมภาพันธ์ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ